สวัสดีครับพี่น้องครับ ไกลฮอนแล้วครับบ้านนาคำ ตำบลนาคำอำเภออุบลรัตน์จังหวัด ขอนแก่นครับ วันนี้แล่นนำกันมา น้ำจากกันทัน
งานวัด ใช่ออกบ้าน ใช่ เขาอยู่ข้างเงี้ย
ฮะ
ใช่
ไม่ผมเป็นเทศบุญบ้านเลยเนี่ย
ต่อมาจากวัด
ครับสายสิญจน์เทศบุญบ้าน
งานบุญบ้าน ดีได้
โอ้มากระท่อนไหม เป็นต้นเลยว่ะ แสดงว่ารถแง่เขาดูอยู่บ้านเนี่ย กันในมัดดีไปเลย ทางศรีสะเกษและสายไฟต่ำ มาใหญ่คันที่เท่าไหร่ รถเขา เอาคนละเลขเนาะ เดากันเอา เจ้าออกเท่าไหร่1 2 3 4 5 6 7 8เล่นซื่อๆคันที่สี่
ที่สี่
เอาคันไหนดีวะ คันตะวันมาก่อนผมเอาคันที่ สี่ ถ้ารถบัสมาก่อนสามคันที่มี เอาผมเอาสามเหรอ ตะวันนี่เป็นหนุ่ยเป็น นี่นะครับเป็นเอาก็เป็นซีด้วยสนะ โอ้ย อ๋อเล่น นั่นไป ใครเครียด เดี๋ยวว่าแจ็คพอต
แจ็คพอตแตกแล้ว
เป็นล้อรุ่น น้องอีกดู ไอเสียอายอยซ้อมฟองนี่ตายเลย ได้วัดไปได้ของสัก มันไหนวะ หม่องกระดินน้ำแล้วหม่องเป็นดินแค่วะ เป็นเม็ดโคลอที่นี่เลย ไอ้หนุ่ยเอ้ยอย่าเพิ่งเข้ามานะไอ้หนุ่ยเอ้ยได้ยินป่ะ
เปิดหน้าไปผิวหัววะ
เอาจังว่าหนุ่ยเข้ากัน ไอ้นี่วะ
ฮะ
เข้ากันเจ๊กว่ะ
วัน
อันนี้รู้ว่าหนุ่ย
นี่เก่ง
อันนี้แหละหนุ่ย
หนุ่ยเอออันนี้หนุ่ยนี่หว่า อ้าว เฮ้ยได้รุ่นเว้ยเจ๊กต้องอยู่หลังหนุ่ย อยู่หลังหนุ่ย
นี่น้ำมาท่วมเขาวะ น้ำฝน
แต่ฝนตกอยู่ด้วยนะดูละ โงงด้วย
มันเย็นแต่ก็น้ำท่วมนี่เนี่ย
นี่ขอนแก่นน้ำท่วมนี่แหละในเมืองอ่ะ คนแห้งไรอ่ะ รถ ถนนจับขึ้นจับโกงได้แล้ว น้ำนี่โอ้เต็มคูเลย
หัวยังมันจอยอยู่บาดเจ้าวะ
โอ้หักกับมีหยา
นี่มันตั้งจอยเนี่ย
ไปเฮ็ดไปอยู่นะตำบลครับเนี่ย
ไม่ไปนอน
เราให้ไม่แล้ว จ้างแต่คนมาเรื่อยนั่น เอาจากต้นก็ได้ ก็ตั้งอีซื้อไม่เราเอาไว้กลับมาบ้านเรา
ซื้อเอาเลย
เอาซื้อต้นไม้เราเลยครับว่าเฮ็ดเชียงนาดีๆเลยนะ
เรา
เอาแต่หนาซีเลย ซีสองก็เลย
เราก็ลืมมาบ้านนะ
ครับแล้วมันก็ลือ เพราะว่าผมยังไงก็ต้องเฮ็ด อันไม่เยอะละ คนมักไม่อะ เอ๊ลูก
มีเรื่องหลังคาเปลี่ยนไหมกับเราก็ได้หลังคาจะผมว่า
อากาเรียนเทียเรียกเส้นนี้ก็ได้เอา ถนนไหนก็เห็นไหมเดี๋ยวนี้ โอ้มีเสาสัญญาณเลย สามต้นเลยว่ะ สามยี่ห้อเลย สบายใจได้สิ เอาบ้านแหรอเลย แข่งคิด
มาก่อนนะ
ไปเห็นแต่ทางร้อยเอ็ดกับไอ้นั่นนะสีเกตเนาะต้นยางไงเนาะ บ้านเขาคือมีแต่ต้นกระหลอดกิแลนะ ลงเลยตัดไปเบิด พันสามเด้ออย่าเป็น1,400เด้อ
อันซี่ล่ะ
สามเด้อเจ๊กจะพึ่งมาเด้อ อะไร แต่วันมาก่อนเด้อแต่วัน
แต่ไปหยุดมาทีหลังมู
เออ
งาน
ค่อยเข้างาน
เพราะเราไอ้นั่นวันนี้เราไปเบิ่งใน หม่องตั้งห้านอยู่ แบงไง เราเข้าประทันอยู่แล้ว
เออ
อ๋อมาหอดเกือบบ่ายโมงว่ะ เรียนออกมาตั้งแต่จะโมงเลย
ก็เถยมาไว้แล้ววะ
ฮะ
ยังก็เถยผมยังว่าเล่นอยู่
โอ้ย
รถบัสคันไหนวะ
แสดงว่ารถบัสมาแล้วโบตามมาสองคันละ
เนี่ยเรื่องพายัง
ถ้ารถบัสมาสองอันนี้เป็นสาม เอา เจ้าเอาอย่างซี่หรือหากัน
เออนี่ก่อนนะ
เนี่ย เอาแท้วะเนี่ย ถ้ามันทันได้จับ
เอาแท้ตัว
เย้ กูใช้เคแพนเนี่ย
เนี่ยเราไปวันกันนึงอ่ะ
โอ้ย ผมโดนแล้ว เพราะว่านะไอ้รถบัส มีสอง โอ้ บัสจากคันนอ
ต้องเล่น5 6นะ
ต้องไปห้าไปหกแล้วมาไอ้คิดว่าสี่ดอก
ก็เล่น3 4ไปได้ไหม
ถ้าถูกเตลิดไปห้าไปหกแล้วเด้อ
จะเจ้าเนี่ย
น้ำมันจะวาบตัวนี่ไหม นั่นเฮ็ดบุญจริง บ้านเจ้าภาพ นั่นงานบวช
โอ้ย สายไฟต่ำ บ่ได้อะ ไป ได้ลงไปละ หาไม้ ได้หาไม้
พากันลงอ่ะ
ไปหาไม้สาว ครับ พอแล้วครับพี่น้องครับ เดี๋ยวหาไม้สาวต่อยสายไฟกันนะ สายไฟต่ำ ไอ้คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้กันครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ